สวัสดีครับ We Love Steel Construction นะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตนำเสนอในชื่อเรื่องที่อาจจะดูซับซ้อนนิดนึง แต่ว่าเป็นเรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้นมาจริงๆ แล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่ไม่สมควรที่จะเกิดขึ้น สามารถที่จะป้องกันได้ เป็นเหตุการณ์พังถล่มครับของอาคารแห่งหนึ่งที่ จังหวัดเชียงราย เป็นโรงงานชา อยู่ในระหว่างการก่อสร้าง ส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บแล้วก็มีผู้เสียชีวิตด้วย ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความเสียใจมาณโอกาสนี้นะครับ ก็ชื่อเรื่องในวันนี้นะครับก็คือ Web Instability แล้วก็ System Integrity คือถ้าย้อนกลับไปในโพสต์ก่อนหน้าที่ขึ้นชื่อโพสต์ว่า Do you like it or not แล้วก็สอบถามว่า รูปแบบที่คานวางพาดบนเสาเนี่ยมันโอเคหรือเปล่านะครับ แล้วก็มีการนำเสนอ งานสัมมนา Beam over Column Who is Bracing Who นำเสนอโดย Craig Quadrato Conrad Paulson John Cocca ในงาน NASCC ปีล่าสุด 2025 ที่ผ่านมานะครับ คือ คำถามเนี่ยถูกตั้งว่าตกลงแล้วเนี่ยเสามันถูกคานมา brace หรือจริงๆแล้วตัวคานเนี่ยเป็นตัวมา brace เสากันแน่นะครับ โดย สำหรับ หัวข้อนี้นะครับก็ อาจจะพิจารณาถึงกรณีที่คานที่เป็นคานต่อเนื่องวางบนคอลัมน์นะครับ แล้วก็คำถามถัดมาก็คือว่าตกลงแล้ว web stiffener เนี่ยมันมีความจำเป็นหรือเปล่า หรือว่าในกรณีที่มีคานซอยมาค้ำเนี่ยมันควรจะต้องมีอะไรยังไงบ้าง ทางผู้บรรยายก็ได้เล่าถึงเหตุการณ์ในอดีตที่ผ่านมานะครับ กรณีที่คานวางพาดบนหัวเสา แล้วปรากฏว่ามันเกิด lateral instability ขึ้น สาเหตุเล็กๆ มันอาจจะมาจากการวิบัติที่เป็น local failure ที่บริเวณ ตำแหน่งที่เป็น bearing point นะครับ ก็คือปีกล่างของคานที่ไป contact หรือไปสัมผัสกับ cap plate ของหัวเสานะครับ ซึ่ง ในกรณีที่คานมันมีเว็บที่บางชะลูดนะครับ มันก็มีโอกาสที่จะทำให้เกิดการวิบัติบริเวณ bottom flange ของ beam web อันส่งผลทำให้ เกิดการเสียรูปออกทางข้างนะครับ ซ้ายขวาอะไรก็แล้วแต่ แล้วถ้าเกิดว่า มันเสียรูปออกทางข้าง คราวนี้ระบบทั้งระบบมันก็สูญเสียเสถียรภาพเกิดการ twist ไปนะครับ โดย ลักษณะในการพิจารณานะครับ คือในกรณีที่ beam เนี่ยอยู่วางที่บนหัวเสานะครับ และ backspan เนี่ยจะต้องมีการค้ำยันทางข้างเพื่อป้องกันการเกิด lateral torsional buckling นะครับ ในขณะที่ ในส่วนของ cantilever เนี่ยก็จะต้องมีการ stabilize มันนะครับ ป้องกันการเสียเสถียรภาพออกทางข้าง ซึ่งอาจจะมีความจำเป็นจะต้องมีการยึดรั้งด้วย bracing บางอย่างขึ้นมานะครับ แล้วก็อาจจะต้องพิจารณา interaction ระหว่าง beam ในส่วนที่อยู่ด้านหลังนะครับ ที่เรียกว่า back span แล้วก็ส่วนที่เป็น cantilever ด้วย แล้วก็การพิจารณาตัวคอลัมน์ด้วย พิจารณาตัว bracing ด้วย พิจารณา detail บริเวณจุดต่อด้วยนะครับ ต่างๆ เหล่านี้ แล้วก็ ชี้ให้เห็นถึงเงื่อนไขในการพิจารณาลงรายละเอียดขึ้นมานะครับ ว่าตรงบริเวณที่เป็น cantilever part บริเวณที่เป็น back span นะครับ ค่อยๆไล่ดูนะครับว่าตรงส่วนที่เป็นสีเหลืองๆ แล้วก็ตรงส่วนที่เป็นจุดต่อนะครับที่ คานวางบนหัวเสา แล้วก็ตรงบริเวณคานซอยที่เข้ามาต่อ แล้วก็ ไล่ไปจนถึง ตรงส่วนของคอลัมน์เอง ซึ่งทางผู้บรรยายท่านก็แนะนำนะครับว่าการติดตั้ง stiffener เนี่ยมันมีความจำเป็น เพื่อที่จะรักษาเสถียรภาพของระบบทั้งระบบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวคอลัมน์นะครับ คือลองนึกภาพถ้าคอลัมน์มันเกิด sway เนี่ยกำลังรับแรงมันสูญเสียไปเยอะมาก หรือมองอีกมุมหนึ่งคือมันจะเกิด extra load ที่เป็น extra moment ที่มากระทำเพิ่มสูงขึ้นมาที่คอลัมน์โดยที่เราไม่ได้ออกแบบเตรียมการรองรับ extra moment อันเนื่องมาจากการเสียรูปออกทางข้างเอาไว้นะครับ ก็อาจจะมีความจำเป็นนะครับ ถ้าเกิดเอาตัวโครงถักหรือว่าตัว truss มาวางนะครับ ในต่างประเทศเรียก joist ก็อาจจะต้องมีการ brace เข้ากับตัวหัวเสาด้วย ทีนี้พอเวลาเรามาดูโครงสร้าง ของระบบที่อาคารที่เพิ่งพังทลายลงมา เราจะเห็นว่ามันเป็นระบบ cellular beam ในต่างประเทศเรียก castellated beam นะครับ แล้วก็ตัว end span เนี่ยครับ end bay เนี่ยมันจะมีลักษณะที่มีการติดตั้ง โครง rafter บนเสาหลาย ๆ ต้นนะครับ เยอะพอสมควรถ้ามองดูจากภาพนะครับ ก็อาจจะมีประมาณสัก 6-7 ต้นนะครับ เพื่อที่จะ ป้องกันไม่ให้มันเกิดการแอ่นตัวเยอะ และเข้าใจว่าตรงบริเวณด้านปลายมันจะมี hood นะครับสำหรับระบายอากาศที่ในระบบโครงสร้างพวกนี้เขาเรียกว่ามอนิเตอร์แล้วก็ ถ้าเกิดมองดูดีๆเนี่ยในบริเวณที่ เป็นตำแหน่งเสาที่รองรับตัว cellular beam มันจะไม่มี detail ไม่มีส่วนเสริมกำลังที่เรียกว่า web stiffener ซึ่งแน่นอนครับว่ากรณีที่ beam web มันมีความชะลูดหรือว่า beam depth มันมีความลึกเยอะๆเนี่ยก็จะอาจจะส่งผลทำให้เกิดการวิบัติที่เรียกว่า local crippling web buckling local yielding อะไรแบบนี้ก็ได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือในบริเวณที่เป็น cellular beam เนี่ยมันมีรูอันเนื่องมาจากการตัดซิกแซกแล้วก็ ลดระดับลงมานะครับ เพื่อถ่างความลึกของคานให้มากขึ้น แล้วก็เชื่อมประกอบติดเข้าด้วยกันนะครับ ก็ส่งผลทำให้ shear strength ของบริเวณนี้มันลดลงไปเยอะ หลายท่านอาจจะทราบอยู่แล้วนะครับว่า ส่วนที่เป็นเว็บเนี่ยมันรับแรงเฉือน เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานะครับ ก็มีการศึกษาถึงเสถียรภาพของ เว็บของ cellular beam นะครับ สาเหตุสำคัญประการหนึ่งนะครับ ก็เพราะว่า การทำ cellular beam เนี่ยจริงๆแล้วก็คืออย่างที่เรียนให้ทราบว่ามันทำมาจากตัว H beam แล้วมีการตัด pattern เป็นรูปแบบที่มันซิกแซกนะครับแล้วก็ถ่างมันออกมาเพื่อทำให้ beam web มันเพิ่มสูงขึ้น แล้วก็เอาส่วนที่ตัด pattern ซิกแซกเนี่ยมาเชื่อมประกบตรงกึ่งกลางนะครับตรง centroid ของมันนะครับ ซึ่งถ้ามันสมมาตรนะครับก็ จะมีลักษณะที่เราเรียกว่าเป็นแกนสะเทินนะครับ การรับแรงนะครับที่เป็น transverse load ของตัว beam ทั่ว ๆ ไปแล้วเนี่ยเมื่อเวลา รับ bending นะครับมันก็จะเกิด shear stress ขึ้นด้วย shear stress ก็จะเกิดขึ้น maximum ที่บริเวณกึ่งกลางของตัวคาน ซึ่งบริเวณนี้เนี่ยเนื่องจากเราจะมีการเชื่อมประกบเข้าหากันนะครับ ก็ส่งผลทำให้โอกาสในการวิบัติที่รอยเชื่อมมันเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ การพิจารณาตัวระบบทั้งระบบของตัวคานเนี่ยเราอาจจะต้องตรวจสอบ compactness ของมัน compactness ของตัวเว็บก็คืออัตราส่วนของความลึกนะครับ แล้วก็ความหนาของตัวเว็บ เมื่อมันถูกตัดทางออกนะครับ มันก็ทำให้ความลึกเพิ่มสูงขึ้น ความชะลูดก็มากขึ้น เสถียรภาพก็ลดน้อยลงอย่างมีนัยสำคัญค่อนข้างมากเลยนะครับ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นแล้วนะครับ local failure อันนี้อีกประเด็นหนึ่งเลยนะครับ local failure ก็คือเนื่องมาจากว่าเรารับแรงเฉือนด้วย web ของ beam เป็นส่วนมากใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่า ตัวเว็บมันหายไป ความสามารถในการต้านทานแรงเฉือนตรงบริเวณที่เป็นรูรูลักษณะแบบนี้ก็ย่อมลดลงตามไปด้วย ในหลายกรณีนะครับ เวลาที่มี concentrated load มากระทำกับ cellular beam ก็อาจจะต้องพิจารณาติดตั้ง แผ่นเสริมกำลังนะครับ หรือว่าแผ่น stiffener อย่างเช่นในรูปซ้ายก็จะมีการติดตั้ง filler plate filler plate ก็คือเหมือนกับเป็นแผ่นแบบนี้แปะเข้าไป ทางด้านหลัง หรืออาจจะเป็นแผ่นที่มาแปะแล้วก็เชื่อม butt joint ในบริเวณนี้นะครับ แล้วก็อีกในกรณีหนึ่งนะครับ อันนี้ในกรณีที่มัน รองรับตัวคอลัมน์ที่อยู่ด้านล่างตรงๆพอดีนะครับ หรือในอีกกรณีหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่ามันทำการติดตั้งรองรับตัวคอลัมน์ ตรงบริเวณที่เป็นตัวซิกแซกก็อาจจะพิจารณา ติดตั้ง stiffener เพิ่มเติมเข้ามาด้วย ใน paper ฉบับเดียวกันนี้นะครับ ก็มีการศึกษาถึงตัว stiffness ของกรณีเว็บเมื่อรับแรงกระทำนะครับทางด้านบนแล้วก็กดลงมานะครับ โดยก็ vary ความยาวในตำแหน่งต่างๆ ปรากฏว่า ตรงบริเวณส่วนที่ เป็นบริเวณด้านปลายๆนะครับ หรือตรงบริเวณที่เป็นรูเนี่ยมันก็จะ สามารถมีรับต้านทานการเสียรูปได้ค่อนข้างน้อย คือใช้แรงไม่เยอะนะครับ 24 กิโลปอนด์เนี่ยมันก็สามารถทำให้เกิด displacement ขึ้น 1 นิ้วได้ ในขณะที่ถ้ามีการติดตั้ง stiffener นะครับ จะเห็นว่าโอ้ความสามารถในการต้านทานการเสียรูปก็จะเพิ่มขึ้นเยอะเลย เพราะฉะนั้น การป้องกันไม่ให้มันเกิดการเสียรูปสังเกตนะครับ เมื่อมันเสียรูปมันก็อาจจะมีการ สไลด์ตัวออกทางด้านข้าง เสียเสถียรภาพออกทางด้านข้าง เพราะมันเสียเสถียรภาพออกทางด้านข้าง มันไม่ on center load ที่กระทำด้านบนไม่กระทำลงบนศูนย์กลางของเสา เสาก็เกิด extra moment เกิดขึ้น ซึ่งมีส่วนทำให้เสาเกิดการวิบัติได้ง่ายขึ้นนะครับ สไลด์นี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่สรุปสมการในการวิเคราะห์ local failure ไม่ว่าจะเป็น web local yielding หรือว่า web local buckling ที่กรณีมี concentrated load มากระทำกับ cellular beam นะครับ แถมเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือส่วนของข้อควรระวังในการใช้ cellular beam ซึ่งได้เคยนำเสนอไปก่อนหน้านี้แล้ว โดย ก็พยายามจะอธิบายเพิ่มเติมนะครับว่า cellular beam เนี่ยหลักๆ แล้วก็มีการ ดำเนินการผลิตนะครับ โดยการนำ H beam มาแล้วตัดซิกแซกตัดซิกแซกเสร็จแล้วก็ถ่างออกมาให้depth เพิ่มสูงขึ้น เพื่อที่จะเพิ่มความสามารถในการต้านทานการแอ่นตัวให้มากยิ่งขึ้น กำลังรับโมเมนต์ก็เพิ่มขึ้นตามไปด้วย และหลังจากนั้นก็ทำการเชื่อมตรงบริเวณกึ่งกลาง ซึ่งอย่างที่เรียนให้ทราบครับ การเชื่อมกึ่งกลางเนี่ยมันส่งผลทำให้ มีความเสี่ยงต่อการวิบัติ อันเนื่องมาจากแรงเฉือนที่เป็น shear stress ที่มากที่สุด นั่นประการที่ 1 ประการที่ 2 คือความเสี่ยงจากการติดตั้งด้วย butt joint นะครับ เพราะว่า butt joint มันเป็นอะไรที่ต้องตรวจสอบ คือมันไม่ได้เชื่อมง่ายเหมือนกับการเชื่อมแบบ fillet weld ทั่วๆไปนะครับ อันนี้ก็จะมีคำอธิบายว่าการเริ่มต้นของ cellular beam นั้นเริ่มต้นเมื่อไหร่ แล้วก็มีการพัฒนาเพิ่มเติมนะครับ จากรูป hexagonal หกเหลี่ยมกลายเป็นวงกลม มีลักษณะยังไง แล้วก็ มีการนำเสนอให้ดูนะครับว่าจาก H beam ทั่วๆไปแล้วถ่างออกมานะครับ ให้มีความลึกเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็จะส่งผลทำให้ moment inertia เนี่ยเพิ่มสูงขึ้นมากถึงยกตัวอย่างขึ้นมานะครับ ก็อาจจะมากถึงประมาณสัก 3 เท่านะครับ ก็ทำให้ไอ้คานตัวเดิมเนี่ยก็สามารถที่จะ ลด deflection ได้มากนะครับ เมื่อเทียบกับรูปแบบที่ไม่ได้ผ่านกระบวนการ castellated process แล้วก็ อันนี้เน้นย้ำอีกครั้งก็คือเรื่องของกระบวนการเชื่อมที่ใช้นะครับ ที่จะต้องมีการควบคุมตรวจสอบ เพราะว่ามันจะเป็นจุดที่เกิด shear stress มากที่สุด ซึ่งอาจจะต้องมีการทำ ultrasonic testing ภายหลังจากการ ผลิตด้วย แล้วก็เรื่องของ detail ในบริเวณเว็บซึ่งได้อธิบายไปแล้วนะครับว่าพอเวลามันรับ load เนี่ยมันมีความเสี่ยงที่มันจะเกิดตัว การเสียเสถียรภาพ instability อันนี้เรียกเสียเสถียรภาพออกไปนะครับ มันก็จะออกทางด้านข้าง ซึ่งจะไปส่งผลทำให้ระบบทั้งระบบนึกภาพนะครับ ถ้ามีเสารองรับอยู่ด้านใต้ การที่มีเสารองรับอยู่ด้านใต้ และ โหลดด้านบน มีการขยับเยื้องศูนย์ออกมาจากแนวกึ่งกลางของเสาก็จะส่งผลให้ ตัวเสาเนี่ยเกิด extra moment ขึ้น extra moment ที่เกิดขึ้น ปกติเราไม่ได้ออกแบบเสาให้รองรับโมเมนต์เท่าไหร่อยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดเช่นเรากำหนดว่า k เท่ากับ 1 นะครับ เป็นลักษณะที่เป็น half sine curve เมื่อเกิด buckling นะครับ เราไม่ได้มองว่ามันมี extra moment คือมันเกิด sway ออกทางด้านข้าง แล้วในท้ายที่สุดมันเกิด sway ออกทางด้านข้าง แล้วเกิด extra moment กับเสา แล้วเสาก็ เกิด failure รับไม่ได้ แล้วทำให้คาน แล้วก็ระบบทั้งระบบพังลงมานะครับ อันนี้ก็เป็นข้อควรระวัง แล้วก็อยากฝากวิศวกรทุกท่านเอาไว้สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ